ถ้าเรายังไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเราจึงเริ่มแล้วตอนนี้ โดยการมีส่วนร่วม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดก๊าซคาร์บอนในทุกกิจกรรมของชีวิต ด้วยนวัตกรรม Smart Energy เพื่อก้าวสู่สังคม Carbon Free Society ให้เกิดขึ้นจริง เพื่อโลกที่น่าอยู่ของทุกคน พลังงานอัจฉริยะ เพื่อสังคมไร้คาร์บอน PEA.